สวัสดีครับกลับพบกับCOOKKIMAO ผมวันนี้เลิกงามยามดีนะครับผมมากินร้านบังโตหรือว่าร้านเนื้อแท้นะครับผมบอกเลยว่าเล็งมานานแล้วอยากกินมานานแล้วครับกะเพราเนื้อมาเลยครับเนื้อสับก็โอเคนะครับแต่ว่าร้านแถวแนวจันทร์ก็ ลองไปกินดูนะจัดจ้านกว่าพูดเล่นนะครับบางนี่ก็เป็นข้าวมันดี้เนื้อนะครับผมบอกเลยว่ามีความหอมเครื่องเทศมากแล้วก็เนื้อนี่นุ่มมาก texture ข้าวนี่ผมชอบมากอันนี้ผมบอกเลยว่าผมประทับใจนะเมนูนี้ต้องลองชิมนะครับมาต่อไปเกาเหลาเนื้อผมบอกเลยว่ารสชาติค่อนข้างจะไตสั่นพอสมควร <laughs> ก็ค่อนข้างรสจัดจ้านเกินนะครับผมว่าผมกินกับข้าวน่าจะอร่อยนะครับผมบอกเลยตัวนี้มันเสือร้องไห้ผมบอกเลยว่าเสือไม่ต้องร้องแต่ผมร้องเอง <laughs> ค่อนข้างจะ texture ค่อนข้างจะเหนียวหนึบหนับสไตล์เสือร้องไห้นะผมบอกเลยแต่ว่ารสชาติหมักเนี่ยจัดจ้านมาก มาถึงตัวต่อไปก็คือเป็นเซอร์รอยย่างจิ้มแจ่วนะครับต้องบอกว่าสาขาเนี่ยไม่มีเนื้อสเต็กให้เลือกหน้าตู้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเนื้อค่อนข้างจะมี muscle ให้เคี้ยวนิดหนึ่งนะครับ นี่เลยเบอร์เกอร์เขาเนี่ยผมบอกเลยว่า ตัวเนื้อบดอ่ะเขาทำได้ดีมากตัว bun ตัวซอสทำได้ดีมากนะผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องสั่งกินนะถ้าคุณไปนะครับสำหรับผมนะอันดับหนึ่งในใจถ้าเป็นร้านบังโตผมให้มันดี้เนื้อตุ๋นนะครับเป็น texture ข้าวที่ไม่เคยเจอที่ไหนเครื่องเทศดีมากอร่อยผมอร่อยคุณไม่เท่ากันนะครับก็รายการเมานอกบ้านนะครับผมจะไปกินข้าวร้านต่างๆนะแล้วก็บอกอันดับหนึ่งในใจก็คือเป็นจานที่ผมประทับใจสุดในร้านนะครับไม่ใช่ว่าจานอื่นไม่อร่อยนะครับแต่ว่าผมจะบอกแค่ว่าอันดับหนึ่งในใจผมคือร้านไหนนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ